ค่ะวันนี้วันที่23นะคะ สาเหตุที่มีหลานชายนี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูหลานชายใส่เสื้อผ้าให้คุณย่า เห็นไหมคะ บรา เห็นหลานชายไหมคะ หลานชายแต่งตัวให้คุณย่านะคะ เป็นไงล่ะ <laughs> Klart och inte.
Det går inte.
<laughs> หลานชายแต่งตัวให้คุณย่า น่ารักที่สุด <laughs> หลานชายของฉัน เป็นไงล่ะ วันนี้วันที่23เมษายนนะคะ อากาศดีค่ะ เดี๋ยวโอเค
Nej.
ไหน
Jag vill
Det är bra. Mm?
Jag med.
Jag tänker bra. Okej? Skriva. Tidning.
Mm.
Hur mycket du älskar dig jag?
Mer igen.
หลานชายของฉันน่ารักไหมล่ะ <laughs>
Jag kan jag bakom. Kan jag bakom dem? Kan jag?
เขาบอกให้คุณย่าดูข้างหลัง แรงไม่ถึงโอเคค่ะสวัสดีค่ะ